เอานิ้วลงฉบับคนบ้า วันนี้เราจะมาทดสอบทุกคนว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนบ้าหรือเปล่า ก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามกดใจให้ด้วยนะ ถ้ากดแล้วก็ไปเริ่มกันเลยหนึ่งเอานิ้วลงถ้าคุณไม่มีอะไรทำจนต้องลองกั้นหายใจ มึงอันนี้กูไม่ได้บ้านะ กูก็แค่อยากรู้อะว่ากูจะกั้นหายใจได้นานแค่ไหน สองเอานิ้วลงถ้าคุณชอบโวยวายข้อนี้ถือว่าไม่บ้านะ ก็แค่โวยวายปะมึงบ้าค่ะแม็กเฮ้ยอีดอล่ะ สามเอานิ้วลงถ้าคุณเคยคุยกับตัวเองในกระจกเฮ้ยแค่คุยกับตัวเองในกระจกก็ถือว่าเป็นบ้าเลยเหรอ ฉันก็แค่แบบรู้ตัวไงว่าอนาคตจะเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซ้อมบทละครกับตัวเองแหม สี่เอานิ้วลงถ้าคุณเคยทำเสียงเป็นสัตว์ อุ๊ย <laughs> ไม่เคยทำไม่เคยทำ
เออ แต่เธอดูมีพิรุธนะ
<laughs> ดอลลาร์ ห้าเอานิ้วลงถ้าคุณเคยทำหน้าตลกตลกแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ <laughs> ใครจะทำข้อนี้วะเนี่ยอ๋อกูเอง ไหนเอาลงกี่นิ้วกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ